สวัสดี เอฟ ซี สุผู้สุขคนกับผม มื้อนี้สิโทรเอาแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อบ้านสวนกันเนาะพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทยของพ่อบ้านสวน วันที่หนึ่งตุลาบ่เข้าเด้อพี่น้องบ่เข้า ส่วนล่างนี่ครับเข้าตะเลขวิ่งเข้าตะหาเพิ่นเน้นที่หา หากับเจ็ดเน้นที่หาเข้าตะหาเนาะพี่น้องเนาะเลขวิ่งเข้าหาเข้าตัวเน้นอยู่ แต่จับคู่นี่มีแต่ หาแปดนี่เป็นตัวเน้นเป็นตัวเด่นพี่น้อง เลขบัดออกหาเก้าเนาะพี่น้องเนาะ แต้มเดียว ส่วนเลขบ่มานับกันบนพี่น้องเลขบ่มานับกันบนนี่ก็คือบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ เลขมันออกหกสอง ก็คือบ่มา ส่วนล่างนี่ก็บ่มาพี่น้อง ทั้งสองสูตรนี่บ่มาทั้งสองสูตรเลยเห็นบ่ เลขล่างมันออก หาเก้า บ่มีพี่น้อง มีแต่เก้าบ่มีหา สูตรที่สองนี่ก็บ่มีมาพี่น้องบ่มีจักตัวเลย บ่มีทั้งเก้าบ่มีทั้งหาสูตรที่สองนี่ ของพ่อบ้านสวนเอาเข้ามาตามกันต่อได้พี่น้องเด้อ เลขบ่น่าลงทุนก็คือบ่มา เลขไม่น่าลงทุนนี่ สิบหกตุลา เอาคือโดนแต่คือว่าเอาไปนำอยู่โทรศัพท์
ฮัลโหล
ครับ ว่าขี่
เอาละบ่
ว่าขี่เอา รัฐบาลไทยครับ
เออเอาก็เอาเจ้าว่าเรื่องซับซ้อนเรื่องเรื่องมันเป็นยังไงบุ
เป็นยังไงครับ
มันตรงกันนะ
อืมเดี๋ยวครับเอาบน
มันหาหาบนหาล่างอยู่
เอาหาบนหาล่างแห่งดีตัวเลขมัน แห่งดีตัว
โอ้ยมันหกวันเนาะมันแม่นอยู่หกห้าห้าเก้าตัวนี้มาหาอยู่คือเก้า
เอ้า งวดมื้อนึงหันหก เอางวดมื้อนึงบนมันออกหกหกห้าเนาะ
แม่น
โอ้ยไปว่าหกสองเว้าผิดตัวสันมื้อนึงหัน ไปบอก
วันนี้ ว่าผิดถ้าถ้าไปโลกที่ก็ยังว่าเอา เก้าสามอะไรยังว่าเก้าหกเอา ว่าผิดมันหมด
เว้าผิดเว้าผิดโอ้ยขอโทษพี่น้องเฮา เรียกโอ้ยอัน
เขาเขาเรียกว่ากันว่าว่าผิดมันเป็นคนนี้เด็กกันเขาว่า
บ่ ครับ เออแม่นอยู่เรียกมันออกหกหกห้าเนาะ
เออ
โอ้ยไปว่าหกสองอันหกอันหกสองมาตรงวด
ล่างเด็กเด็กล่างมันเก้าหกว่าเด็กล่างว่า
อืม
ไปว่าเก้าสามเหรอ ไปสามมันสามหกอะไรกัน
อันนั้นที่ว่าอัน อันที่ว่าหกหกสองมันต้องงวดก่อนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
งวดบางหนึ่งเห็นมัน
มันหกสองแล้วมันจะมาหกหกห้าเออ
โอ้ย เว้าผิดดิบางหนึ่งก็เว้าผิดดิ
เออหกหกสองกับสามเจ็ด หกห้ากับห้าเก้า
แม่น บางหนึ่งก็เว้าผิด เอาบน
อยู่ว่าอยู่ว่าเลขล่างอยู่ว่าเอาไปหาตัวอยู่ว่าอยู่ว่า
อยู่อยู่มัดครับอยู่มัด อันเลขว่า
อยู่เออ
อันเลขบ่น่าลงทุนอยู่มัด
มันแม่นถึงว่าเลขไอ้วิ่งเข้าเลขจับคู่ว่าเขากับยาก็ว่าไอ้เอฟซีเขาเจ้า เป็นรถต้นทุนเลย
แม่นครับแม่นมันลดต้นทุนได้หลาย
อืม ก็คือตัวบนมันมันควบบนควบล่างไง
ครับเอาอันนั้นได้พ่อ เลขก็เลขวิ่งบนตัวไหนพ่อ
บนว่าหาหากับเจ็ด
ห้า ห้ากับเจ็ด ครับ
หากับแปด
ฮะ
หากับแปดวนโอ้ย
นั่น
วนก็อะไรอยู่วนหากับแปด
เห็นว่าว่าแต่ผมบ่ผิดบาทนี้
เออ
แปดเด้อพี่น้องแปด
หาไว้กันเลย
เอาเบิ่งได้อยู่ดอกแปดห้ากับแปด
เออหากับแปด
ครับเอาห้ากับแปดพี่น้อง
มันหลายตัวดีกันไม่น้อยตัวนึงมันตรงกันบนล่างไหมไม่ว่าจังเลย
อืม ตรงกันบนล่างก็ให้พิ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเอา
แต่ว่ามันมันก็แยกอยู่ดู มันแปลกๆว่าเล็กมันนี่มั้ง แต่ว่ามันเป็นแปลกๆว่ะ
อันจับคู่บนไม่จะคู่ครับนี่
ห้าแปดศูนย์ห้า
ห้าห้าแปด ศูนย์ห้า
สามห้า
สาม ห้าครับ
เก้าแปด ขึ้น
เก้า
ที่เลยมัน
เก้าแปดครับ
อืมแปดแปด นี่ก็ไปเลย ตรงกันก็บน
มีหอดแปด
ก็
มีหอดเลขเบิ้ลแปดแปด
แปดเออนี่นี่นี่เลยคนไหม ก็จะเน้นก็จะเน้น สามหาก็หาแปดนั่นแหละตัวเน้นมัน
โอ้ เน้นที่ห้าแปด
อืม
สามห้า ครับ
ถ้ามันจะมาหนึ่งเนี่ยก็ ก็คืออาจารย์ไหนให้หนึ่งก็คือเป็นหกหนึ่งบ่เป็นหนึ่งหกเป็นหกหนึ่ง ตัวกัน คือเลยมันมันแค่หาคู่หนึ่งนี่เออ เอาหกหนึ่งมันก็ได้เอาเป็นตัวกันให้
อืม
เอฟ ซี มันไม่ได้เล่นหรอกแต่ว่า
อืม
มันมาในสูตรเลย สูตรใจออกแล้ว
หก
ว่าพ่อหาคู่สนิท
หกหนึ่งหกหนึ่งเป็นตัวกันเนาะ
เออ ร่างก็ยังมาติดหายอีกอยู่ที่ว่าเป็นยังไงวะ หลักหน่อยเอฟซีมากันหนึ่งห้าเจ็ดนั่นแหละมักจะได้ก็เรียกเอา แล้วเราวันนี้ชีโดยตรงเลยล่ะ
งวดนี้งวดนี้เลขไม่งวดนี้เลขไม่ขีกที่พ่อ
แม่รักว่าชีเนี่ย
อืม
หนึ่งสามห้าเจ็ดก็คือตาเราก็ขึ้นมีตัวหนึ่งก็ห้าก็เจ็ดหลักร้อยเลย ใส่เชื่อแล้วมันหลักร้อยเลย มาคุยแล้ววันนี้ฉีกโดยตรงเลย
บาทนี้ บาทนี้เลขบ่มานำบาทนี้เลขบ่มานำกันบนนี่พ่อบาทนี้
สองสามสี่เจ็ด
สอง สาม สี่ สี่เจ็ดสองสามสี่เจ็ด
วันนี้ล่างศูนย์ศูนย์หนึ่งสองเก้า
อันล่างตัวใดครับ
ศูนย์หนึ่งสองเก้า
ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้าครับ
เออเอาเอาไอ้อีกห้าตัวอีกห้าตัวจะพอล่าง
ครับ
ศูนย์สองหกแปดเก้า
ศูนย์ สอง หก แปด เก้าอันนี้คือประมาณน้ำกันเนาะพ่อเนาะ
จับแม่ครูว่าหน่อยตัวนี่นะ
แม่นอยู่
เออ เอาล้างมาเลยเอาล้างมาเลยเอาล้าง ล้างหาก็เก็บ มันจะเป็นหาอีกนะดูว่าจังไหนมันมาอย่างสี่เนาะ ไอ้ดอกมันเป็นหนึ่งวะ แต่ว่ามันหนึ่งก็เราตัวอยู่ดอก
ล่าง
บนเล่นแปด
ล่างห้าล่างห้ากับเจ็ด
เออ เจ็ดสอง
เดี๋ยวครับ เจ็ดสอง
เจ็ดหก
เจ็ดหก
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เจ็ดแปด เจ็ด เจ็ดเก้า ครับ
วันนี้ราคามันจะมีสามห้า
อืมพ่อเขียนมาเนาะบาดนี้เนาะ
พ่อว่า
สาม
ผมจะเขียนเดี๋ยวไปเขียนที่กันบ่ว่าดิ
สามห้าแล้วก็ตัวใดตัวใดครับ
ห้าหกห้าแปด
อืม
ห้าเจ็ด
อืมห้า ห้าหก
ว่าจะจะเขียนอะไรเนาะ
ห้าหก
ใจว่าจะเขียนอะไร
ห้าห้าแปดโอ้ บ่พ่อเขียนเดี๋ยวผมได้เขียนใส่สองใบเขียนใบใบใบมั่นตัวนี้
ตามที่เขียนแบบแถวนึงมันได้สี่โต
โอ้
มันจะอยู่ได้เลยสี่ตัว
โอ้
ตัวที่เขียนได้สามตัวไอ้ตัวที่สี่ตัวออกมาใส่แถวสองพอได้แถวสองมันกินไปสี่ตัวมันก็หมดแล้ว
อืม
เขียนเอาให้ชุดเลยเอาให้ชุดริมเลยแล้วก็ขีดและแล้วก็เขียนแล้วแล้วนึกอะไรสี่ตัว
เดี๋ยวเด้อ ครับครับ ครับวิ่งวิ่งล่างได้เขียนไหม วิ่ง วิ่งวิ่งล่าง ห้ากับเจ็ด วิ่งล่างห้ากับเจ็ด จับคู่
เจ็ดสอง
เจ็ด
เจ็ดละเจ็ดหก
สอง
เจ็ดแปด เจ็ดเก้า
เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สามห้า
ห้าหก ห้าแปดห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าแปดนั่นแหละ
ห้า ห้าห้า ห้าหก แล้วก็ห้าแปด
ตรงนั้นกำลังก็มันเล่นงานกัน
ครับห้าแปด
ห้าเจ็ดเราปะ
ครับ
เออไม่ใช่นั่นแหละ
อันนี้คือล่างเนาะครับเนาะ
แม่นเลย
บาทนี้เลขประมาณ เลขประมาณนับกันบาทนี้คือ หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
สองเอ้ย ศูนย์หนึ่งเนาะเขียนว่าถูก แล้วก็เก้าครับ
ศูนย์หนึ่งสองเก้า ไอ้อีกศูนย์มันสองศูนย์สองหกแปดเก้า
แล้วก็ ศูนย์ สอง
ที่เป็นสองศูนย์เอง
หก
แต่ว่ามาได้คือหนึ่งเล่นมาได้คือหนึ่งเล่น
แปด ครับ บ่มาตัวหนึ่งบ่เป็นหยังครับแต่ว่า มาตัวหนึ่งบ่เป็นหยังแต่ว่าจะมาน้ำกัน
บ่บ่บ่มาบ่มา แต่ว่าตัวที่เหลือมาน้ำกันเลย ตัวที่เหลือก็คือหนึ่งสามสี่ห้า เจ็ดมาน้ำกันเลย
ครับ เอาละ
ไม่ได้ลอง
เอาล่างเน้นตัวใดล่างเน้นตัวใดครับล่าง
สุดท้ายสุดมันคือว่าเลขเลขเก้าตัวมันบางทีมันก็อาจจะไปไอ้คือกันแต่ว่ามันไม่คือมันคู่ตัวเรา
ครับล่างเน้นตัวใดพ่อล่างล่างเน้นตัวใด
นั่งเล่นนั่งเล่นแปด บนเออเออแล้วก็ล่างเล่นเจ็ดบนเล่นแปด เออลืม
ครับ
เขียนบนไว้ล่างเขียนล่างไว้บน
จับคู่ตัวเน้นนะครับ
ตัวเน้นปะ
ครับ
เออเดี๋ยวมากันเลยมาเจ็ดเก้าเลย
อืมเจ็ดเก้าครับ
อืมเจ็ดเก้าก็ห้าเจ็ดนั่นแหละ จะมา
เอาหาหาเจ็ดล่างนี่แหม่ล่างบ่มีหาเจ็ดดิ
เออไม่ได้เขียนบ่
ยังมีหาเจ็ดอีกบ่
มันมีห้าเจ็ดหรอ
อืม
มันจะมีสามห้าห้าหกห้าแปดห้าเจ็ดเลย
มีหาเจ็ดอีก
มันหากับเจ็ดไอ้ไอ้ย่างมาชี้ตัวเอง
โอ้
เอาบังเจ้าไหม
ครับ ครับครับ
แนวทางกันเลย
ครับ เอาพี่น้องมาแคปหน้าจอนะครับเด้อ ของพ่อบ้านสวนแอดเขียนใหม่แล้วอันนี้มันบ่พ่อเขียนนะพี่น้องมันบ่พ่อเขียน มันบ่พ่อเขียนเขียนใหม่ได้อพี่น้องได้อมาเบิ่งนำกันบัดนี้ มาเบิ่งบน นี่ออกไปก่อนนี่ มันบ่พ่อเขียน ส่วนบนนี่ให้วิ่งหากับแปด เน้นแปด ล่องหา จับคู่นี่ก็ ห้าแปดศูนย์ห้าแล้วก็สามห้า เก้าแปดแล้วก็แปดแปด แล้วก็ตัวกันอีก หกหนึ่งว่าซั่นตัวกันนี่คือหกหนึ่ง เฉพาะบนนะพี่น้องนี่ บนนี่ มีเจ็ดคู่ เอ้ยมีหกคู่บนมีหกคู่เนาะพี่น้องบนหกคู่ พ่อเพิ่นก็เน้นห้าแปดแล้วก็ สามห้าได้อพี่น้องเด้อเน้นสองคู่อันนี้เลขไม่มาด้วยกันได้อพี่น้องเด้อเลขบ่น่าลงทุน สองสามสี่เจ็ด สามเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดจังสี่ สี่ สองสี่สี่สองสี่เนาะพี่น้องอันนี้บนนะพี่น้องเด้อมามานำกันพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา พ่อบ้านสวนเลขไม่มาด้วยกันที่นี่มาเบิ่งลางบัดนี้เขียนใส่คนละใบเลยพี่น้อง เห็นบ่มันได้คนละใบเลย ที่นี่มาเบิ่งลางใส่กันบัดนี้ ส่วนล่างนี่วิ่งวิ่งหากับเจ็ดเน้นเจ็ด หาตรงกัน ส่วนจับคู่นี่ก็คือเจ็ดสองเจ็ดหกเจ็ดแปดเจ็ดเก้า สามห้า ห้าหกห้าแปดห้าเจ็ด เพิ่นเน้นที่ เจ็ดเก้าเม็ดเดียวได้อพี่น้องเด้อ เลขเลขบนาเอ้ยเลขบนาลงทุนเลขบ่มานำกัน อันนี้สูตรหนึ่งนี่ก็คือ ศูนย์หนึ่งสองเก้าบ่มานำกันเด้อพี่น้องเด้อลางนี่ อันนี้สูตรนี่กับบางหนึ่งก็ อยู่พี่น้องศูนย์สอง หกแปดเก้านี่บ่มานำกันเด้อพี่น้องนี่ บ่มานำกันมาได้แค่ตัวเดียว ของพ่อบรรสวนพี่น้องแคปหน้าจอได้ครับได้บนล่าง ฟังนี่บนฟังนี่ล่างได้พี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผมมักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับพานตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาคอยพี่น้องโชคหมานกันสุผู้สุคนอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน รวยรวยเฮงเฮงปังปัง เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม